น้ำตาลูกผู้ชายภรรยาซาบอลโอฮาน่าเผยความเจ็บปวดของสามีร่ำไห้หนักความรักความไว้วางใจได้พังลงแล้วข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปดูท่ามกลางดราม่าเดอะมีนโอฮาน่าด้านซาบอลโอฮาน่าหนึ่งในสมาชิกที่น่าจะมีความสนิทสนมกับเดอะมีนถึงกับร่ำไห้หนักถึงสองครั้งติดโดยภรรยาซาบอลโพสต์คลิปเมื่อวันที่สามตุลาคมที่ผ่านมาซึ่งเป็นวันที่บริษัทได้ประกาศให้เดอะมีนพ้นสภาพแต่ยังไม่ได้มีการประกาศออกสื่อให้คนนอกรับรู้นั้นภรรยาได้ถ่ายคลิปของซาบอลวันนั้นขณะเศร้านั่งร้องไห้พร้อมข้อความว่า สามทับสิบทับหกแปด นี่เป็นครั้งแรกที่อยู่กันมาเก้าปีแล้วฉันเห็นสามีมากอดฉันร้องไห้แล้วก็นั่งร้องไห้อยู่แบบนี้พักใหญ่มันอัดอั้นอยู่ในใจเพราะความรักความไว้วางใจได้พังลงสับสนผิดหวังและเสียใจต่อจากนี้ไม่อนุญาตให้ใครมาทำร้ายความรู้สึกสามีของฉันใครทำผัวกูร้องไห้อีกเจอกูค่ะก่อนจะโพสต์อีกคลิปซาบอนนั่งขับรถแล้วร้องไห้หนักพร้อมแคปชั่นว่าเห็นเขาร้องฉันก็ร้องตามตาแดงทั้งวันเลยวันนี้เมียอยู่ข้างๆนะเดือนที่แล้วก็ร้องไปรอบนึงวันนี้ก็ร้องอีกละโอเอนะสามีตัวเล็กตัวน้อยของเมียเขารับรู้ความรู้สึกของเธอทุกอย่างรักมากผิดหวังมากเป็นธรรมดาเวลาจะเยียวยาทุกสิ่งโดยมีคอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจหลายคนถึงบอกร้องไห้ตามอีกด้วยอาทิเดอะมีนเป็นคนที่ซาบอนชอบดื่มด้วยตลอดคงจะทัดใจมากๆผมคนหนึ่งก็เคยต้องเสียเพื่อนแต่แค่ของผมมันหายไปจากโลกรักพี่ๆทุกคนนะครับคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าที่สองคนมีเงินด้วยกันไม่ถึงร้อยแล้วไปกินไปดื่มด้วยกันบ้านเช่าด้วยกันไร้ความหมายสำหรับเขาเลยเหรอขอโทษนะที่อินจริงๆคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าลุงซาน่าจะเป็นคนที่ผิดหวังมากที่สุดเพราะลุงซาไว้ใจรักพี่มีนมาเกือบสิบปีลุงซาเลยร้องไห้ขนาดนี้คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าหยุดร้องไปแล้วเจอคลิปพี่ซาฉันคลอเบ้าอีกแล้วโอบกอดทุกคนนะคะเป็นต้นขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ